ก็ CLSA นะคะหลายหลายคนก็อาจจะยังไม่รู้จักนะคะ เขาเป็นบริษัทหลักทรัพย์อยู่ในฮ่องกงนะคะ ก็อยู่ทางประเทศจีน เขาก็ได้มีการศึกษานะคะฮวงจุ้ยนะคะสายมูว่าปีนี้นะคะในปีกระต่ายเนี่ยทิศทางการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นฮั่งเส็งจะเป็นยังไงนะคะ โดยเขาก็ไปเทียบกับหลักเนี่ยที่เขาเรียกว่าปาจื่อของเขานะคะ ก็คือหลักฮวงจุ้ย นะคะเอาปีเกิดของฮั่งเส็งมาเทียบกับ ดวงของปีกระต่ายนะคะว่ามีธาตุอะไรบ้างที่มันขาดที่มันมีอยู่แล้วมันสมพงษ์แค่ไหน ก็เหมือนกับการดูปีชงนะคะ ก็ตามรูปนะคะ เขาก็ทำมาเป็นรูปทุกๆปีเลยนะคะ ก็จะมีรูปอย่างนี้ให้ สักครู่นะคะ ปีกระต่ายปีนี้ปีกระต่ายนะคะ เขาก็มองว่ากระต่ายปีนี้เนี่ยน่าจะต้องเป็นกระต่ายน้ำนะคะ ก็เขาบอกว่าหลังจากที่ ฮ่องกงเนี่ยมีการเปิดประเทศนะคะ กระต่ายที่มันอยู่ในโพรงนะคะ ก็พร้อมที่จะออกมาจาก comfort zone นะคะ มาท่องเที่ยวหานู่นหานี่หานั่น แต่ว่า สิ่งหนึ่งเลยที่ยังต้องระวังอยู่นั่นก็คือผู้ล่านะคะ ก็เป็นเครื่องหมายสะท้อนถึง สื่อถึงอาจจะมีสิ่งที่ยังไม่ดีนะคะ ที่ยังต้องระวังอยู่นะคะอาจจะมีความผันผวนเกิดขึ้น แต่ว่ารวมๆแล้วนะคะ ก็ยังถือว่าเป็นปีที่ค่อนข้างดีกับทุกคนค่ะ ยกเว้นนี่นะคะ สัตว์ตัวนี้ไก่นะคะ ถ้าทุกคนไปดูปีชงมาก็จะทราบกันดีนะคะ ว่าไก่ปีนี้ปีชงกับปีกระต่ายนะคะเขาว่าไก่เนี่ยนอกจากจะจมอยู่ในน้ำแล้วนะคะ ก็ยังต้องระวังผู้ล่าที่เป็นนกเหยี่ยวนกอินทรีข้างบนด้วย ก็คนที่เกิดปีไก่ก็อาจจะต้องไปแก้ชงกันนิดนึงนะคะสำหรับสัตว์ตัวอื่นๆนะคะ ปีนักษัตรอื่นๆเนี่ยที่อยู่ในเรือเนี่ยเขาบอกว่าสัตว์พวกนี้ไม่กลัวเลยนะคะ กับนกเหยี่ยวที่ ขึ้นที่แบบโฉบไปโฉบมาอยู่ข้างบน จะมาคีบฉลอเนี่ยคีบได้ยากมากเลย ฉันอยู่บนเรือตัวก็ใหญ่ด้วยนะคะ พวกนี้ก็จะค่อนข้างโอเค แล้วก็ปาร์ตี้กันอย่างสนุกสนานนะคะ อยู่บนเรือสำเภาส่วนคนที่เกิดปีงูนะคะ ปีนี้อาจจะยังต้องทำงานต่อสู้กันต่อไปนะคะ ส่วน ปีวัวก็ปีม้าแล้วก็ปีหนูนะคะ อันนี้ก็ทรงๆเช่นเดียวกันค่ะ ปีที่ก็ถือว่าปานกลางนะคะ อันนี้ในรูปคือเขากำลังไปปีนเขากันอยู่นะคะ ก็คือ กำลังถ่ายรูปก็คือชิลกันอยู่นะคะ ในขณะที่เสือเนี่ยก็นั่งซึมๆ แต่ว่าก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของตลาดหุ้นปีนี้นะคะกับคนที่เกิดตามปีนักษัตรต่างๆค่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าเขาเนี่ยมองว่าตลาดฮั่งเส็งในปีนี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมเลยค่ะเนี่ย เฟิงสุย Index นะคะ 2023 ซึ่งตามหลักฮวงจุ้ยแล้วนะคะ ปี 2023 เนี่ยมันจะเริ่มตั้งแต่ปี2วันที่ 4 กุมภานะคะ นี่ก็คือจะเป็นกราฟตั้งแต่ 4 กุมภาถ้าใครจะดู 4 กุมภาของ ช่วงนี้อาจจะต้องไปดูกราฟของปีที่แล้วนะคะ เพราะว่ายังไม่ถึงเดือนกุมภาพันธ์ ส่วนอันนี้นะคะปีตั้งแต่ 4 กุมภาเนี่ยเขาก็จะมองว่าตลาดก็ยังซึมๆอยู่นะคะในช่วงแรก ก็อาจจะมีแบบผันผวนขึ้นได้บ้างลงบ้าง แล้วก็ไป peak สุดๆนะคะ ช่วงตอนเดือนพฤศจิกายนนะคะเป็นกระต่ายขี่จรวดอยู่นะคะ แล้วก็อาจจะมีแบบช่วงลงมา อันนี้ก็ต้องตามวิจารณญาณ ดูนะคะ อาจจะแบบ ไม่รู้ว่ามีอะไร support ขนาดไหนนะคะ ที่สีแดงกับสีเทานะคะ สีแดงก็คือเป็นเขาบอกว่าเป็น fluffy bunny นะคะคือกระต่ายที่แบบขนฟูฟ่องกินอิ่มสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง เขาก็จะมีบอกว่าในวันวันนั้นเนี่ยน่าจะเป็นวันที่ตลาดนะคะ perform ได้ค่อนข้างดี ส่วนที่เป็นสีเทานะคะ เป็น lean rabbit กระต่ายผอม ก็จะเป็นวันที่อาจจะ perform ไม่ค่อยดีนะคะ อันนี้เขาทำเป็นตารางฮวงจุ้ยมานะคะ ส่วน แล้วนอกจากนั้นนะคะ เขาก็ยังมีบอกเป็น sector ด้วยค่ะ ว่า sector ไหนจะมาจะพุ่งหรือเปล่า เขาก็จะแบ่งเป็นเนี่ยดินน้ำลมไฟ แล้วก็เป็นโลหะนะคะ metal เขาก็จะแบ่งเลยว่า ในธาตุน้ำมี sector อันไหนบ้างนะคะ แล้วก็อาจจะ perform ได้ดีแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวลองคลิกเข้าไปดู เหมือนคอม delay นิดนึงนะคะ มาแล้ว เขาก็มองนะคะว่า ใน เนี่ยถ้าเป็นโลหะนะคะ มองไม่ค่อยดี แล้ว sector ไหนบ้างที่เขามองไม่ค่อยดีในปีนี้นะคะ ก็จะเป็น Financial กลุ่ม Power กลุ่ม Strategy นะคะสามคนนี้ก็คือเป็น Fund Analyst ของเขานะ ไม่มีอะไรเขาก็ขำๆของเขา ส่วนปีที่ทำได้ sector ที่จะทำได้ดีนะคะ เขามองว่าเป็น sector นี้เลยค่ะ เป็นกระต่ายนะคะ ขี่จรวดแล้วก็มีแครอท4อันให้พร้อมกินนะคะ ก็จะประกอบด้วย sector telecom อินเทอร์เน็ต oil and gas แล้วก็ semiconductor นะคะ แล้วก็ไอ้กราฟตรงเนี้ยก็คือเดือนไหนที่จะ perform ได้ดีบ้างนะคะ เขาก็ based on ตามหลักฮวงจุ้ยของเขานะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะสำหรับใครที่อยากดู ของตัวเองนะคะ ตามปีเกิดเขาก็มีคำทำนายนะคะ สมมุติเป็นคนที่เกิดปี กระต่ายปีนี้ ใครเกิดปีกระต่ายกันบ้างคะ คอมค้างอีกแล้ว ปีม้าก็ได้ค่ะ เขาก็จะบอกเลยนะคะว่าปีนี้เนี่ยปีม้า จะเป็นยังไงบ้างนะคะ เขาก็บอกกันคร่าวๆว่าสุขภาพ ความร่ำรวย การหน้าที่การงานความรักเป็นยังไง แล้วก็สีที่เป็นสีมงคลสำหรับคนเกิดปีม้านะคะ มีอะไรบ้าง แล้วก็ทิศไหนทิศ ดีของคนเกิดปีม้านะคะ แล้วก็เป็น เครื่องประดับหรือว่าเป็นอุปกรณ์ตกแต่งบ้านอะไรบ้างนะคะ ที่แบบเป็นสิ่งมงคลที่น่าจะมีเอาไว้ ค่ะ ซึ่งถ้าเรามาดูของปีที่แล้วนะคะ ปีม้า โทษค่ะ ปีเสือ เขาบอกว่าเป็นเสือน้ำ เขาก็จะ มีรูปเลยเหมือนกันนะคะ ว่า ปีที่แล้วเนี่ยเป็นเสือข้ามน้ำ ก็คือสะท้อนว่าเสือก็ยังคงมีความลำบากนะคะ ในการก้าวผ่านสิ่งต่างๆ สัตว์น้อยใหญ่ต่างๆเนี่ย มีจมน้ำบ้าง มีแบบปิกนิกกันข้างลำธารบ้าง ก็ตามหลักฮวงจุ้ยของเขากันไปนะคะ ซึ่งถ้าเรามาเทียบกับความแม่นยำของ ไอ้เฟิงสุยอินเด็กซ์ของเขาเนี่ย ถ้าเรามาดูในปีที่แล้วกันนะคะ เดี๋ยวลองมาดู อันนี้ ภาพนี้นะคะ ก็จะเห็นว่า เอ้ย มันก็ค่อนข้างตรงอยู่นะ <laughs> ค่อนข้างตรงอยู่นะ ในช่วงที่เนี่ย ที่มันลงมานะคะ ตัวหังเส็งอินเด็กซ์ อันนี้จะเป็นตัวหังเส็งอินเด็กซ์ตั้งแต่วันที่ 4 กุมภาถึงณปัจจุบันนะคะ มันก็มีช่วงลงที่มันคล้ายๆกันอยู่ แล้วก็ช่วงปลายปีที่ผ่านมา แล้วก็ถึงปัจจุบันนะ มันก็ขึ้นมาอยู่นะ ทำเป็นเล่นไป ของเขาก็มีสถิติของเขาอยู่ ก็ค่อนข้างที่จะ พอดูได้ แต่ว่าอาจจะต้องใช้วิจารณญาณในการ พิจารณารับชมกันหน่อยนะคะ อาจจะไม่ได้เป๊ะตามนี้ค่ะ ก็คร่าวๆตามนี้ ถ้าใครสนใจที่อยากเข้าไปดูเพิ่มเติมก็สามารถดูได้นะคะ ในเว็บไซต์ clsa.com ค่ะ เขาจะขึ้นมาให้เลยเป็นหน้าแรก